สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวกลูกหนังกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมากันในหัวข้อข่าว ไม่ใช่แมนยูหึงแฟนสาวเลือกทีมใหม่ให้โอซิมเฮนแล้ว วิคเตอร์โอซิมเฮนศูนย์หน้าทีมนาโปลีตกเป็นข่าวย้ายมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นหน้าเนื่องจากแฟนสาวของเขาเลือกทีมใหม่ให้กับหัวหอกทีมชาติไนจีเรียเรียบร้อยแล้ว โอซิมเฮนตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักเนื่องจากเอริคเทนฮากกุนซือชาวดัตช์มีแผนเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าในซัมเมอร์นี้ขณะที่บาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกาซึ่งต้องการได้ดาวยิงรายใหม่ก็ถูกลือกับดาวดังทีมจ่าฝูงเซเรียเช่นกันต่อประเด็นอนาคตการค้าแข้งของโอซิมเฮนล่าสุดเมื่อ สิบแปด เมษายนเคอรี่ฮาอูผู้สื่อข่าวออกโรงเผยว่าสเตฟานีแฟนสาวของสตาร์แอฟริกันจะมีบทบาทในเรื่องนี้และเธอก็ต้องการกลับไปใช้ชีวิตในเยอรมันเพื่อที่ลูกสาวของทั้งคู่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวของเธอด้วยเหตุนี้จึงมีแนวโน้มว่าโอซิมเฮนจะเซ็นสัญญากับเสือใต้และจะเป็นการหวนกลับไปหากินในลีกเมืองไส้กรอกหลังจากที่เขาเคยค้าแข่งกับโวลส์บวกเป็นทีมแรกในระดับอาชีพกระนั้นก็ดีก่อนหน้านี้โอซิมเฮนเคยเปิดใจว่าอยากย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกผมคิดว่าการได้เล่นในลีกชั้นยอดของโลกเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งสำหรับผมหลายคนทั่วโลกมองว่าพรีเมียร์ลีกดีที่สุดและเป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ตอนนี้ผมอยู่ในลีกที่ดีที่สุดของโลกคือเซเรียดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีเอ่ยเมื่อเดือนก่อน ผมทำงานอย่างหนักเพื่อทำให้ความฝันของผมที่จะได้เล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นจริงสักวันแต่อย่างที่ผมบอกผมอยากทำตอนนี้ให้ดีที่สุดสักก่อน และนี่ก็เป็นคำพูดของวิกเตอร์โอซิมเฮนศูนย์หน้าทีมนาโปลีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข่าวนี้ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสาวกลูกหนังของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ